ครับสวยๆเร็ว ขาดี ครับ ขาดีดี
งามันปลายมนสวยเลยนะ
หมุนแทงต้นไม้เล่นหมดเลย
เออ เออ
สองต้น
เพลินเลย
ลมเขาดีขึ้นเยอะ
อืม รอเลย รอเลย
กำลังเริ่ม รื้อความจำโชว์
อืมอืม ตามันจะหลับหรือเปล่า
<laughs> แต่หลับ
<laughs> จะหลับจะหลับ ในเวลา กินกลับมาแล้วเนาะ
ครับ
อ๋อยาตัดมาด้วยไง
ตัดพาดหลังมาสองหอบ
อ๋อห่อมาด้วย
เอากลับมากินด้วย ครับ
อ่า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 
กลัวไม่อิ่ม
หลับหลับวะ
สบายใจขึ้นเยอะ
อืม
แต่เหมือนตรงนี้มันล่มกว่า
ร่มดีด้วยครับ
เร็วสุดนี่วันไหนนะงานอะไรนะงานอะไรนะที่พี่มาดบอก
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
วันที่หกใช่ไหมหก
วันที่หกนี่
หกตุลา
ไวยพจน์ เอ้ย วันที่หกที่จะถึงเนี่ยมันไวยพจน์ไปมั้งครับ
อืม
แต่ตัวนี้ยัง
อืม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 
แต่ต้องถามพ่อจริง
เห็นที่แกบอกว่าจะไปช่วยอะไรนะเพื่อนหรืออะไร
วันที่ช่วยนั้น
อ๋อชนกับ
ผมก็ลืม
ชนพิจิตร
ใช่ครับ
อ๋อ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 
ไม่รู้ว่าจะไปช่วยเขาได้ไหม
อืม
ไม่ได้อยู่ไปตั้นเปล่า
นี่เล่นกับไป
สวัสดีครับหน่อยดิ
นี่ลิปตัน
สำลีสวัสดีครับกันเร็วสวัสดีครับ
ชื่ออะไรนะ
ลิปตัน
สวัสดีครับเร็ว
อ๋ออันนี้เขาชื่อลิปตัน อันนี้ไบตัน
ได้ ตั้นหนึ่ง
อ๋อลิปตันกับไบตัน
กี่ขวบแล้ว
ซนเหมือนกันไหม
ไหนไหนลิปตันดูดิลิปตันอยู่ไหนลิปตันอะ
น่าจะสามขวบกว่า
ลิปตันอยู่ไหนดูดิ
อันนี้สี่ สี่ขวบกับอีกหนึ่งเดือน
นี่ยังไม่เต็มสักสี่สามขวบ
ลิปตัน
เกิด
ลิปตันสวัสดีครับเป็นไหม
สวัสดีครับก่อนลูก
เกิดหก
สวัสดีครับเป็นสวัสดีครับเลยครับ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับที่สวยอะ
สวัสดีครับที่ลูก
เขินเขิน
เกิดพ่อสออะไร หกหนึ่งปะ
ผมก็ลืมครับ อืม
ไปตั้นนะไปตั้นสวัสดีครับเป็นไหม
กลางเนี่ยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับยังไงสวัสดีครับแบบสำลียังไง
สวัสดีครับ
อ๋อแปลว่า
ยังไงยังไง
แต่อันนี้เกิดสิง
สวัสดียังไง
อ๋อต้น
สวัสดีครับ
อันนี้เกิดสิง
กลาง
สวัสดีครับก่อน
หาอันนี้เกิดพฤศจิกา
เอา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 
เป็นเพื่อนกันเลยไบตัน ไบตันเนี่ยเพื่อนกัน
เต็มสี่ขวบพิจิก
ไป
น้องจะสี่ขวบพฤศจิกา
เอารุ่นเดียวกันน่ะ
ไม่ดูกัน
เพราะอันนั้นเพิ่งสี่ขวบ
ที่เดียวกัน
มาไม่กี่วัน
ยิ้ม ยิ้มหล่อ ยิ้มหล่อ
งงสงสัยเหมือนกัน
สงสัย
ไม่เคยอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเขายังแบบกลัวคนเยอะอยู่เพราะเขาเคยโดน
ใช่ใช่ใช่
เขารับน้ำหนักอยู่ได้ใช่ไหม
เห็นคนเยอะแล้วจะหวาด
อืม
สั่งเองเหรอคะ โอ้ยเย็นจังอยู่ตรงเนี้ย
หลับแล้ว
หลับหลับ แต่มันเย็นจริงๆอ่ะตรงเนี้ย
เย็นครับ
ป่าเพียบเลย ร่มดีนะตรงนี้นะ
ลม ยืนที่เดียวเขาจะเละตรงนั้นอ่ะ
อ่า
คอยเกลี่ยให้ทุกวันฝนตก
อืมโหแต่หน้านี้นะหน้าฝนเนาะ
น้ำ ใช่ครับ
นู่นก็
มันยืนอยู่ที่เดียวนะ
กำลังให้พี่เขาอีกคนจะจะทำโรง โรงช้างแหละ
เดี๋ยวรื้อความจำก่อน
อืม
รื้อโชว์ บางทีเขาสั่งให้เต้นเขาก็คอยจะสวัสดีครับตลอด
<laughs> ค่อยๆไปค่อยๆไปไม่เป็นไรไม่ได้รีบ
ครับผม แต่เริ่มเรื่องสนิทนี่สนิทแล้ว
ให้เข้ากันให้ได้อะเนาะ
ครับผม เดี๋ยว สั่งให้โชว์
อืม รอเลย ของนี้มันต้องใช้ อ๋อโอเค
ไม่ใช่ครับ เริ่มละหอกแต่ก็ยังไม่ประมาท
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่าใช่เล็กใช่ใช่
ลองใจเขาดู
อืมอืมตามสไตล์เราเลย
ครับผม
ก็ยังใหม่เนาะใหม่
เพราะเวลาแห่ก็ต้อง ละหอกอ่ะ
อืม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 
ต้องเอาละหอกให้ได้ แต่ปกติเขาจะทำใส่หมดเลยนะเนี่ยถ้ายืนอยู่
อืม
นี่เขาดีขึ้นเยอะ
ดีดีตาก็อ่อนด้วย
ใช่ครับ ยืนเยอะๆนี่เขาทำใส่เลย
อืม ธรรมดาเนาะช้างตัวผู้
ใช่ครับ
ช้างพาย เขาก็มีของดีของเขาอะ
<laughs> นี่ถือว่าดีขึ้น <laughs> ดีเยอะเนี่ย
<laughs> เขาของเขาก็มีของดีของเขา
บางตัวนี่เข้าไม่ได้
เออ
เล่นด้วยไม่ได้นี่ยังเข้าไปเล่นด้วยได้มั้ง
อืม อืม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  หัวเหอสวยหมดเลย
สวย หน้าเขาหล่อหุ่นเขาสวยด้วย
เออ อืม พ่อเขาสวยนะ ที่ที่รูปที่ให้ดูนะอ่าเจ้าของเก่าให้ให้ดูพี่กิติส่งให้ดู
ที่ดูอะ ใช่
สวยสวยพ่อก็สวย แม่ก็เป็นช้างอะไรช้างช้างช้างรับแขกช้างอะไรนะช้างช้างโลกสวยอะไรพวกเนี้ย
อ๋ออยู่ที่นู่น
เหมือน อ่าอ่ารับแขกรับอะไรรับทัวร์มั้ง
ดูอันนั้นพอสวยอยู่งาออก
งางาก็สวยงาพ่อก็สวย
ยืนฟัง
ไม่รอแล้ว
ไปใกล้หน่อย
ได้ได้ ลงไปก็ควานดิ
<laughs>
อืม
อืม งาดี
เออจะตัด ตัดงาไปสวยเลยนะ
ครับผม
สวยเลย ตัดตัดออกไปไม่เยอะนะสักประมาณสองข้อนิ้วเราเนี่ย สัก สักสองนิ้วได้มั้ยไม่เยอะหรอกเก็บไว้
ครับ
ไม่ไม่ไม่คือมันเล็มปลายเก็บ
เก็บปลายแล้ว
เก็บอ่าเก็บไปเฉยๆมนมน
นี่เริ่มมนเริ่มเดี๋ยวก็ออกแหละ
อืม
ไม่มีของกินลูก
โอ้นี่
ดูดปาก
กล้วยไม่มีด้วย
<laughs> ก็ดูด
เมื่อกี้ปกติจะซื้อกล้วยร้านนั้นนะร้านร้านตรงตรงสามแยกอ่ะ
ครับผม นี่ก็เพิ่งให้กินหมดเล่นด้วยให้กินด้วย
เออ รอบนี้ไม่มีไงป้าก็ถามโอ้โหรอบนี้ไม่มีกล้วยมาเลย หัวบานสวยดีนะ
ใช่ครับ
อายุแค่นี้เองถ้าอีกสักสามปีห้าปีเนาะ ไปไกลเลย แต่ตอนอยู่กับเจ้าของเดิมพี่กิติเขาเต็มกว่านี้นะ
เต็มกว่า
เต็มกว่าหน่อยไม่เป็นไรหรอกก็เดี๋ยวไม่รีบไม่รีบ
อืมอยากได้เต็มอย่างนั้นอยู่
เออเอาถ้าถ้าเล็กชอบนะก็แล้วแต่เลย
นี่ก็เริ่มขึ้นนะครับ
เออแต่แต่สำลีมันดีอย่างมันกินทุกอย่างไงมันกินไม่เลือก
ใช่ครับกินง่ายต้องเลี้ยง
กินทุกอย่าง
เลี้ยงไงก็อ้วน
อืมกินทุกอย่าง
ไม่น่าปล่อยเขายุบเลย
อีกสักสัก สองสามเดือนคลิก
เขายืดตัวด้วย
ยืดยืดยืด แต่ถ้าพี่เองพี่มองไม่ได้ผอมหรอก
ครับ
พี่มองเขาพอดีนะประมาณนี้พอดี
แล้วหุ่นประมาณนี้
อืมอืม ได้อยู่ รอ อะไรอะไอ้อะไรนะ ตกกะอะไรนะตกกะออกออกกะไงเขาเรียกออกเผือก
ครับ
เยอะเหมือนกันนะ
เยอะอยู่
ออกเผือกเยอะเหมือนกัน
บูบานยังไม่ออกเท่าไหร่ไม่ออกนะ
โบบาน สีบานเขาดำ แต่ก็เทพอีกอย่างนะดำเมี่ยมเลย
<laughs>
<laughs> ยิ่งอาบน้ำดำเบี้ยมเลยพี่โบบานอ่ะ
ทีนี้ออกสวยเผือก
อืม อันนี้น้อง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 คู่แฝดเลย คู่แฝดบัวบานเลยเนี่ย ที่สังเกตเพราะว่าหูเหมือนกัน
ครับ
หูด้านซ้ายเขาจะพับม้วนนอกใช่ไหม พอด้านขวาเขาพับพับเข้าเข้าเข้าไปหลังอะ
เหมือนกันนะ
เหมือนกันเลยข้างเดียวกันเลย จังหวะหน้าหน้างวงหน้างาคล้ายๆกัน
แต่ผมว่าหน้าตัวเนี้ยจะสวยกว่านะ
อืมแล้วแล้วแต่ชอบ
รูปหน้า
เล็บเล็บเหมือนกัน <laughs> เล็บเหมือนกันเลยเหมือนพี่บัวบานเลย
<laughs> ครับ
หล่อเหมือนกัน ถ้าหูเหมือนกันเป๊ะเลย หูซ้ายขวาพับเหมือนกันพับม้วนนอกม้วนหลังเหมือนกันเป๊ะเลยข้างเดียวกันด้วย
ใช่ครับ
งาเงือออกคล้ายๆกัน แต่ก็ไม่เคยไปเจอบัวบานตัวเป็นนะแต่เจ้าของเก่าเขาบอกว่าอ่าบัวบานจะสูงกว่านี้นิดนึงอายุห่างกันห้าเดือนอะ ประมาณหกเดือน
เห็นคลิปอยู่ที่ว่าเขาเอาไปเทียบกันนะ
อ่า
ใช่ครับ
จะสูงกว่านิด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 
สูงกว่าหน่อย
ถ้าอายุวันเกิดก็ห่างกันประมาณหกเดือน งาอาจจะใหญ่กว่านี้หน่อยนึงเห็นเห็นจะไม่เคยไปไม่เคยไปดู แต่นี่เจ้าของเก่าก็ทำมาดี
ใช่ครับ
การแสดงนี่ รับแขกอ่ะเป็นช้างรับแขก เขาเรียกอะไรรับทัวร์เนาะ
ใช่ครับ
เล่นได้หลายอย่างทีนี้มันอยู่ที่เรา ถ้าเราสนิทเข้ากันได้ดีปั๊บเดี๋ยวค่อยๆ
เดี๋ยวค่อยๆฟื้น
ค่อยๆค่อยๆ
ที่เริ่มลืมหลายอย่าง
ไม่ <laughs> เป็นไรอ่ะตอนนี้เอาให้ดีก่อนให้ให้เข้ามือก่อนให้เข้ามือให้ได้ก่อน
ใช่ครับ
ไม่รีบไม่รีบ โอเคสวัสดีครับเร็ว
ครับก่อนเร็ว
สำลีสวัสดีครับเร็วลูก ครับ
ครับขาสวยดิลูก
เออ ขาสวยๆหน่อยเร็ว
ขา ครับสวย
เออ สำคัญไม่มีรางวัลเลยวันนี้ อ่ะแค่นี้แหละพอก่อนเดี๋ยวรอบหน้าว่ากันใหม่